ประกันติดโล่เขาบริการดีมาก
แนะนำเราอย่างนั้นอย่างนี้ไม่เชื่อว่าเขาจะห่วงเราประทับใจมากครับ
ชื่อพิญาดาแพงไทย ทำงานเย็บผ้า อายุ 47 ปีจ้ะ
ชื่ออนุวัฒน์แพงไทยครับทำสวนครับ
ประกันติดโล่เข้ามาทำเอกสารให้ถึงบ้านเลย ดีที่ผ่อนได้ 10 เดือนไม่คิดดอกเบี้ย ตกลงเลย ตกลงทำกับน้องบัวเลย ประกันอุบัติเหตุ แล้วก็ประกันรถยนต์ค่ะ
กลับบ้านครับเทศกาลสงกรานต์ครับผมก็ขับไปดีมันเป็นช่วงไฟแดงรถกำลังพุ่งออกไปเขาเบรกกระชั้นชิดผมก็เบรกไม่อยู่เฉยตูดเขาเลยครับ
ควันมันขึ้นแล้วก็ทำอะไรไม่ถูก
แล้วผมก็ตกใจเหมือนกันผมออกไม่ได้เหมือนกัน
พี่ที่ไปด้วยพี่ชายกับพี่สาวมาเปิดประตูออกให้ ก็เลยได้ออกก็เลยรีบโทร
อยู่สาขาค่ะกำลังปิดเงินกลับบ้านพี่ปุ๊กโทรเข้ามารถแกชนหนูก็ตกใจพี่เป็นอะไรไหมไม่ได้ถามเลยว่าเกิดที่ไหนเจ็บตรงไหนหรือเปล่าแกก็เลยบอกว่าต้องทำยังไงพี่คิดอะไรไม่ออกเลยรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวหนูจะประสานงานให้ก็เลยโทรไป1501
ไม่ถึง15 นาที ประกันเขาก็โทรติดต่อเขาก็ตามพี่ไปรับ แล้วก็เอาไปที่โรงพักเขาบริการดีมาก
ผมได้ยินคำหนึ่งที่พูดมา ดูแลลูกค้าดีด้วยมีรถกลับบ้านไหมอะไรพูดแล้วผมประทับใจมากเลย
เขาติดตามเราตลอดจนกระทั่งเรา
ขึ้นรถกลับว่า
ขึ้นรถกลับ
พี่ปูโทรหาหนูแกจะพาพี่ผู้ชายเนี่ยไปหาหมอเพราะว่าพี่ชายเจ็บตาน่าจะกระแทกที่คอนโซลนะคะหนูก็เลยแนะนำให้ไปที่เอกชนโดยที่ไม่ต้องสำรองจ่าย
ผมเดินได้อยู่ก็ไม่ผมเดินเอารถเข็นมาเข็นเลยทีนี้
ประทับใจตรงที่เขาดูแลดีมากๆ ประกันดูแลดีอย่างนี้ให้เลือกให้เลยค่ะว่าศูนย์ไหนที่ดี
อู่นี่ใหญ่มากไปเห็นรถตัวเองสบายใจแล้วทีนี้
ดีที่ว่าประกันน่ะคุ้มครองเราทุกอย่าง ถ้าเกิดว่าเราไม่มีประกันจะเอาตังค์ที่ไหนมาจ่ายละ 300,000 400,000
ประทับใจมากครับ
มั่นใจประกันติดโล่มากเลยค่ะ